ร้อนอบอ้าว อ่ะสวัสดีครับ ครับ เนาะมื้อนี้ผมพามาผัดผักบุ้งไฟแดงนะครับวันนี้ก็ปรุงไปเรียบร้อยแล้วครับ นี่ ใส่พริกใส่กระเทียมนะครับ โขลกนะครับ ก็ใส่น้ำมันหอยเต้าเจี้ยวเนาะใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปรุงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราแค่ผัดอย่างเดียวนะเอาอ่ะเดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวเสิร์ฟน้ำมันเลยครับ เดี๋ยวอ่าไฟมันแห้งๆเลยครับอ่ะเราต้องลบเพราะว่าเดี๋ยวมันฟลูขึ้นนะครับเนาะอันนี้ครับก็นี่ผัดผัดผักบุ้งไฟแดงเนาะวันนี้อ่าก็ตามสไตล์ผมครับ เชฟ Somyong ครับตามสไตล์ผมเลย อืมนี่ครับก็ทาเฮอน้ำมันมันร้อนนะครับ แล้วเราก็เสิร์ฟทีเดียวเลยเอาอันนี้ก็รอน้ำมันให้มันร้อนนะครับ วันนี้ผมพามาผัดผักบุ้งไฟแดงนะครับ เมนูง่ายๆเนาะทำกินที่ไหนก็ได้นะเนาะอ่าอ่ะเต็มที่เลยวันนี้ ผัดผักบุ้งไฟแดงนะครับบำรุงสายตา <laughs> อ่ะเดี๋ยวได้เราก็ใช้ฟืนคือเก่าครับอ่ะเอาเลย
คนลุกล้างเลย
โอ้ไฟมีลุกเลยครับ น่าจะอ่ะผัดบุ้งไฟแดงเนาะไม่มีไฟเลย
แมววิ่งเลย
อืม
วิ่งไฟแดงจริงๆเลย
อ่ะจริงไฟมันต้องลุกนะครับนี้น่าจะไฟฮ้อนมี เขาเรียกว่า ฟืนมันมีแห้งครับ อ๋อ น่าจะฟืนมันมีแห้ง อ๋อมันเลยมีแดงเลยครับ
แรงไม่แรงเหรอ
อืม ไฟไม่แรงครับ ก็เลยไม่ลุก แต่สุดท้ายแล้วก็ ช้อนชิมเลยลุงเอ้ยชิมช้อนชิมลืมอีกแล้ว
ชวนกิน
ช้อนชิม อ่ะไฟไฟไม่แรงครับ อืมไม่เหมือน ไฟไม่แรง ไฟไม่แรง อ่ะครับ ผัดผักบุ้งไฟแดงไฟก็ไม่แห้งครับ เออ หมดท่าเลย อ่ะ โอเค เอา
ไปทิ้งก่อน
อ่ะจะตักเสิร์ฟเลยครับ ผักบุ้งไฟแดงนะครับ ทีนี้ไฟแห้งเป็นแห้งบาดนี่โอ้อ่านี่ครับ ผักบุ้งไฟแดง